สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็น New Love Reading สำหรับราศีพฤษภ คนโสดราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันยี่สิบ หัวข้อนี้สำหรับคนโสดนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง คนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มีคำถามมาว่ามีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน ไม่ใช่คนโสดนะคะ คุณไปดูที่ สิบสอง ราศี ดูราศีประจำราศีคุณ และจะมีหัวข้อสถานะไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอใคร ใครกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คนที่คุณคุยอยู่นี้นะคะ มี energy ของ New Love หรือไม่ให้ดูไว้หลวมๆ ไม่ต้องซีเรียสจ้ะ คนที่คุยกันนานแล้วออกเดทแล้วแต่ยังไม่ได้มีสถานะอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนี่ไม่ใช่หัวข้อคุณค่ะ เอาละขอทราบ energy โดยรวม คนโสด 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 ราศีพฤษภย้ำหลายๆครั้ง นะ ดูหลงประเด็นแล้วก็ พิมพ์คำพูดค่อนข้างจะ vampire energy นะ แยกแยะด้วยนะที่รัก เอาละ new beginning โอเค intention ราศีพฤษภเหมือนคุณรอคอย คนบางคนอยู่หรือใครบางคนรอคอยคุณ เขารอคอยที่จะกลับมาเป็น New Love รักครั้งใหม่ของคุณ หรือคุณรอคอยการได้เริ่มต้นกับคนที่คุณรู้สึกรัก อาจจะมีเหตุต้องห่างกันไปหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าท่านใดไม่ได้มีเคสนี้ คนคนนี้เป็นรักครั้งใหม่จริงๆ แต่คุณจะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อน รู้สึกคุ้นหน้านะ มี energy ของ Soulmate Connection ด้วยเช่นเดียวกัน แบ่งไว้ให้สองกรณีอย่างชัดเจน Kindness Spirit คุณทั้งคู่มี energy ของ Soulmate แน่ๆค่ะนะ แล้วก็ในเวลานี้เหมือนต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันมาก ถ้าบางท่านได้เจอกันแล้ว มีเหตุต้องห่างไกลกัน ก็มีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่คิดถึงกัน แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลให้ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในเคสนี้ รักครั้งใหม่ของคุณคือ soulmate ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ คุณจะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอคนคนนี้มานานแสนนานนะ สนิทกันเร็ว คุยกันเข้าใจกันได้เกือบทุกเรื่องทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ขอทราบ Energy New Love ราศีพฤษภ New Love ค่ะ Five of Swords Ten of Wands The Sun สวยมากๆ บางท่านอาจจะอยู่กับชาวราศีมังกร แบ่งไพ่สองเคสนะ เคสแรกอาจจะเป็นคนหนึ่งที่คุณทั้งคู่เพิ่งจะจบความสัมพันธ์ไป อาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาที่รอการหย่าร้าง รอเซ็นใบหย่าอะไรประมาณนี้ จากคนรอบข้างจากมือที่สามหรือจากการที่ไม่เข้าใจกันจากคำพูดของใครบางคนด้วยนะคะ คนรอบข้างที่ทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจผิดสำหรับบางท่านนะคะ คุณรอคอยและมีความคาดหวังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ก็บอกตรงนี้ว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาครอบครัวกลับมาเข้าใจกลับมาคืนดีกันได้เหมือนเดิมหนนี้คนนี้จะเข้าใจกันดีมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะต่างฝ่ายต่างคิดถึงแล้วก็พอเวลาที่อยู่ห่างกันไปจริงๆอ่ะมันก็เหมือนยังคิดถึงแล้วก็ผูกพันอ่ะยังรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนที่ใช่ของกันและกันอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ได้กลับคืนมาด้วย อีกเคสหนึ่งถ้าไม่ใช่คนที่คุณเคยเจอ ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่ ไม่ใช่อดีตสามี ไม่ใช่อดีตภรรยา คุณคนนี้ผ่านขั้นตอนของการใจสลาย หรือตัวคุณผ่านขั้นตอนของการใจสลายนะคะ กลับมาตั้งต้นชีวิตใหม่อยู่กับปัจจุบัน คนคนนี้เป็น new karma new relationship หมายถึงการกลับมาของเขาอะค่ะ จะนำพามาซึ่งความสุข จะนำพามาซึ่งความสบายใจ มันจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณได้รับก่อนหน้านี้ คือ energy เนี้ยมันคือ energy ของการ pay back ด้วย หมายถึงถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอ bad karma นะ เจอคู่กรรมอะไรประมาณนี้แหละตามความเชื่อนะ หมายความว่าคนนี้ที่จะเข้ามาเป็น good karma นะคะ เป็นรักครั้งใหม่ที่ดี เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับการตอบแทนนะคะทีนี้ energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้มี energy ของของความเป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมี หรืออาจจะธาตุไฟด้วยก็เป็นไปได้นะ energy ของความอบอุ่นอ่อนโยนเอาใจใส่ละเอียดต่อความรู้สึก มีค่อนข้างเยอะ และมันทำให้คุณประทับใจ ถามว่าทำไมเขาถึงมีตรงนี้เยอะ เพราะ Five of Swords ออกมาบอกว่าไม่คุณก็เขานี่แหละ มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักหนักพอสมควรนะ การเทิร์นจากความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับไม่ซื่อสัตย์นะ ไม่ชัดเจน แทงข้างหลังอะไรประมาณนี้แหละนะ สิ่งต่างๆในความรู้สึกเหล่านี้คนคนนี้ผ่านมาหมดแล้ว พอเวลาที่เขามาเจอคุณ เขาจะกลายเป็นคู่ที่เข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างดีทีเดียว คุณทั้งคู่อาจจะสนิทกันเร็วด้วยการพูดคุยหรือว่าแชร์ริ่งแบ่งปันประสบการณ์ที่เคยมีในเรื่องราวของความรักให้แก่กันและกัน มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณเยอะ มีความต่างเยอะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค เพราะเขาทำให้คุณสบายใจหรืออาจจะสับกันได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็เป็นคนคาดหวังที่จะสร้างครอบครัวที่จะมีบุตร คนคนนี้ energy อาจจะเคยผ่านการแต่งงานหย่าร้าง อาจจะเคยผ่านการมีบุตรมาก่อน หรืออาจจะสลับกัน เป็นคนที่ดูดีมากๆค่ะ ราศีมังกรในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง toxic เสมอไป คนนี้ไม่ toxic นะ ขึ้นมาคู่กันแบบนี้ แต่ว่าความรู้สึกหรือการที่จะได้เจอคนคนนี้ คุณอาจจะได้เจอแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ อยู่ๆก็ได้พบเจอคนคนนี้แล้วก็เกิด เอ่อ เคมีตรงกันนะ ทำให้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปทิศทางที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากทีเดียว ทีนี้ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆทางกายภาพนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดูเซ็กซี่ชวนหลงไหลทีเดียวแหละ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะดูเซ็กซี่มากๆ แม้ว่า หน้าตาอาจจะไม่ได้ดูหล่อสวยหนักมาก แต่มีเซ็กซ์พ e ลสูง ต้องบอกแบบนี้ ด้วยท่วงท่าท่าทีบุคลิกภาพการพูดจาคนคนนี้นะสะกดใจผู้คนได้เยอะนะคะ ทำงานที่โดดเด่นนะคะ เป็นหน้าเป็นตาในสังคมในบางท่านนะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรประมาณนี้ด้วยก็เป็นไปได้ เพราะขึ้นคู่กับ Emperor นะ รักครั้งนี้ไปต่อได้ และจะมองเห็นอนาคตข้างหน้าร่วมกันด้วยซ้ำไปนะคะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าคุณและเขาคบกันไปได้สักระยะ ก็อาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าคนมันชอบกันมากนะ Energy ของความมีเคมีตรงกัน ก็อาจจะมีอะไรกันก่อนแต่งงานได้สำหรับบางท่านก็ให้คุมกำเนิด <laughs> ว่าอาจจะเรียกยังไงดีก็คุมกำเนิดนะ ถือเป็นเรื่อง เป็นเรื่องของคนรักที่อาจจะต้องวางแผนตรงนี้ไว้ เพราะอาจจะมีบุตร ก่อนเวลาที่คุณตั้งใจเอาไว้ก็เป็นไปได้ เพราะขึ้นคู่กันแบบนี้นะจ๊ะ ก็เตือนกันไว้เฉยๆ โดยรวมแล้วดีมากค่ะ แล้วก็คนคนนี้มีที่ของการเป็นโซเมต ขอให้พัฒนากลายเป็นรักแท้ได้ในเร็วๆวันนะ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอ คุณจะเจอคนคนนี้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ผู้อ่านมองดูว่าบางท่านอาจจะได้เจอแล้ว หรือนับจากนี้หนึ่งเดือนขึ้นไปนะ time frame หลวมๆนะ เพราะเดี๋ยวจะเคืองกันเนาะ เอาละเดี๋ยวเรามาดู Future Love กันหน่อย อนาคตความรักระหว่างคุณกับเขา อนาคตความรัก New Love Nine of Action อนาคตระหว่างคุณกับเขาจะใช้เวลาเรียนรู้กันค่อนข้างเยอะ หนึ่งในนี้ไม่คุณก็เขาก็ยังห่วงความเป็นโสดอยู่พอสมควร นะ ต่างฝ่ายต่างบ้างาน ดังนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไปต่อสักประมาณปี สอง ปี สาม ปีถึงจะได้สร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ เพราะเหมือนต่างฝ่ายต่างค่อนข้างจะบ้างานมากๆเลย แต่คนคนนี้ฐานะการเงินดีมากๆ อาจจะเป็นชาวธาตุดิน อ่ะ วินวินค่ะ Justice ขึ้นสองครั้ง นั่นหมายความว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสสร้างครอบครัวกับคนคนนี้ คนคนนี้เป็นรักที่ลงตัวจริงๆ เคมีตรงกัน เข้ากันได้ทุกเรื่อง คุยกันได้ทุกเรื่อง สนิทกันมากจริงๆ ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกดี คุณทั้งคู่อาจจะเห็นพ้องต้องกันก็ได้ว่าเรื่องแต่งงานอะไม่จำเป็นต้องรีบ เอาละ Inner Strength คุณทั้งคู่ในภายภาคหน้า ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้นะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ มันจะมีความรักที่มั่นคง คนคนนี้จะเป็นความรักที่มั่นคงในชีวิต และถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ถ้าคุณผู้หญิงได้เจอคุณผู้ชายลักษณะเนี้ย เขาจะเป็นผู้นำชีวิตที่ดีมากๆ เป็นความมั่นคงในชีวิตของคุณทีเดียว คุณเองก็เป็นรักแท้ที่มั่นคงของเขาด้วยเช่นเดียวกัน Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกนะ ว้าว กรี๊ดได้ค่ะนะ หนนี้เปิดคอมเมนต์ คนคนนี้เป็น soulmate ค่ะ Energy ค่อนข้างชัดนะ คุณกำลังจะได้พบ soulmate ของคุณนะคะ สบายใจ สวยๆ หล่อๆ นะคะ ทำตัวทำใจให้สบาย พัฒนาตัวคุณเอง เพราะการพัฒนาตัวคุณเองจะเป็นการเคลื่อนตัวให้คุณได้พบเจอกับคนคนนี้ Energy เหมือนเจอจากการทำงานนะนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีโซเชียลมีเดียขึ้นเยอะเท่าไหร่เลย เอาละ calling in your soulmate ใครจะรู้นะ อาจเปิดสนามบินแล้วก็เหมือนกับมีเรื่องงานเรื่องอะไรที่จะต้องดิวก็อาจจะพบรักต่างแดนได้ไม่จำเป็นต้องทางโซเชียลมีเดียเสมอไป calling in your soulmate คุณขอมาตั้งนานแล้ว คุณอยากจะได้พบเขา เขาเองก็ขอมาตั้งนานอยากจะได้พบคุณ ในท้ายที่สุดใจสองดวงพยายามสื่อถึงกัน ก็ต้องตามหากันจนเจอนะ เอาละสิ่งสำคัญที่สุดเรียนรู้ให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เลย ในเวลานี้ถ้าคุณคิดถึงใครบางคนที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วในเวลานี้ มีความเป็นไปได้ว่าคุณและเขาคิดถึงกันมาก มีความเป็นไปได้อีกว่ารักครั้งนี้อาจจะกลับคืนมาถ้ายังรักกันอยู่และปฏิบัติดีซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ทำให้ใจคุณสลาย คำพูดนี้ได้เห็นในคอมเมนต์เยอะ ผู้อ่านจะบอกว่าไม่ตรงประเด็น ถ้าเขาไปมีคนใหม่แล้วไม่ใช่คนที่คุณรอแน่ๆค่ะ แล้วเป็นไม่ใช่กู๊ดคามาด้วย คุณก็ไปโฟกัสที่หัวข้อของคนใหม่ที่คุณกำลังจะเจอ คือ soulmate ของคุณตรงนี้นะ ไม่ต้องไปโฟกัสที่เขา เอาไปว่าไม่ต้องไปโฟกัสคนที่ทำให้คุณใจสลาย โอเค โฟกัสที่คนที่ทำให้คุณรู้สึกดี คนคนนี้คุณอาจจะเคยรู้จักเคยรู้สึกดีก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนรักเก่าเสมอไปนะจ๊ะ Heart to Heart Conversation ถึงเวลาที่คุณทั้งคู่ จะได้เรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์ รักครั้งนี้บอกเลยว่าไปไปอีกยาวไกล หนทางอีกยาวไกล แต่มันก็มีอนาคตที่ดีในท้ายที่สุด ระหว่างคุณกับเขานะ เอาละขอข้อความจากความรักสำหรับคุณ เอาละได้แล้วนะ เดี๋ยวดูสิ เอาละ Ending at never ในท้ายที่สุดจุดจบไม่มีวันสิ้นสุดนั่นหมายความว่าการที่ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงไปนั่นหมายถึงเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และรักครั้งใหม่ที่ดีในเวลานี้ก็พร้อมแล้วสำหรับชีวิตคุณเช่นเดียวกันนะ Better than you and my dreams สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาก็คือคุณ คุณคือความฝันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเกินกว่าฝันใดๆที่เขาเคยมีมา Very soon เร็วๆนี้คุณจะได้พบ soulmate ของคุณสักทีนะคะ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเร็วๆ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ